คุณจะเหนื่อยมากนะ ถ้าคุณอยู่ใน LEVEL 1 ของ business business นี่จะมี 3 ระดับนะครับ 1 2 3 ระดับแรกเหนื่อยมาก ระดับที่ 2 โอเคค่อนข้างดีหน่อยนะ ระดับที่ 3 นี่คือสุดยอดเลย ระดับแรกนี่คืออะไรครับ เราเรียกว่า in the business ครับ in หมายความว่าอะไรครับ คุณน่ะอยู่ใน business ถ้าคุณป่วยปั๊บ คุณไปเที่ยวปั๊บ โอ้โห business คุณหยุดเดินเลย คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม คุณไม่มีทีมด้วย ทีมอาจจะมี 1 2 คน แต่ทุกคนน่ะเข้ามาหาคุณ คุณน่ะเป็นคอขวดของบริษัทคุณ นี่คือเขตที่อันตรายที่สุดนะครับ เขตที่ 2 ครับ ดีขึ้นครับ เราเรียกว่า on the business ครับ คุณน่ะค่อนข้างมีเวลาแล้ว คุณมีขบวนการ คุณมีทีม คุณน่ะไปเที่ยวได้ ถ้าไม่สบาย business คุณก็ยังเดินอยู่ แต่ว่าคุณก็ยังต้องอยู่คุมงานอยู่ ที่3อะครับจะดีที่สุดเลย ส่วนน้อยจะไปที่ 3 เราเรียกว่าเป็น above the business above the business นี่คืออะไรครับ เรามีทีม management แบบสุดยอดแล้ว ตอนนี้เราจะดูการซื้อขายบริษัทเป็นหลักเลย ถ้าคุณอยู่ใน above the business ใช่ไหมคุณมี business เงินกระแสรายได้อะ cash flow มาเรื่อยๆ จาก business คุณ คุณก็ไปซื้อ business มาเยอะๆ ตอนนี้ผมอยากทราบว่าคุณอยู่ใน level 1 2 หรือ 3 ครับ คุณอยู่ระดับไหน ผมจะมาให้ดูนะ ว่าจะไประดับนี้ยังต่ำเลยนะครับ คุณต้องอยู่ level 2 นะ level 2 นี่ต้องทำอะไรครับสองอย่างก็พอ อย่างหนึ่งนะครับ เราสร้างทีมครับ อย่างที่ 2 ขบวนการที่เรามีใช่ไหมครับ มี 2 อย่างที่คุณต้องทำทีมกับ process ถ้าคุณทำทีมกับ process ได้ใช่ไหมครับ ทีมคุณก็จะทำงานคุณ แบบนี้คุณก็สามารถถอนตัวออกจาก business ได้ แล้วคุณก็อยู่ on the business เลยผมถามคุณอะวันนี้ ถ้าคุณอยู่ in น่ะทำไมคุณไม่ไป on อาจจะมี 2 อย่างนะ คุณไม่อยากไป หรือว่าคุณไม่รู้ว่าไปยังไง ถ้าคุณไม่รู้ว่าไปยังไง สร้างทีมไม่เป็น สร้างขบวนการไม่เป็น คอมเมนต์ด้านล่างครับ ถ้าคุณสนใจวิธีอบรมการสร้างทีมยังไง ทักมาหาผมใน